ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การแข่งขัน Dota 2 ครับ ในรายการ Beyondthesummit Pro Series ครับ ในส่วนของภูมิภาค Southeast Asia ครับ วันนี้ครับอยู่ในการแข่งขันระหว่างทีม Fnatic และ TNC Predator ครับ ในรอบของ Grand Final ฮะ
5 seconds remaining.
ซึ่งทั้ง 2 ทีมเนี่ยแข่งขันกันมาแล้วครับ 2 เกมครับ เป็น Fnatic เก็บชัยชนะไปได้ถึง 2-0 เลยครับ Best of Five ครับ 3 ใน 5 ครับ ใครทำดีที่สุดคนนั้นชนะได้แชมเปี้ยนในรายการนี้ไปครับ แบน 4 ตัวจาก Fnatic ครับ ตอนนี้ฮะมาในส่วนของ Bounty Hunter ครับ AA ครับ Troll Lord แล้วก็ Keeper of the Light ฮะ
Dire's turn to pick. Ember Spirit.
TNC ครับ เลือกแบนไปในส่วนของ Earthshaker ครับ Batrider Alchemist แล้วก็ Pugna ครับ ก่อนหน้านี้ครับ Fnatic ก็แบนตัวคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันครับ ทั้ง Bounty Hunter แล้วก็ AA ฮะ
10.
TNC เนี่ยเลือกแบนเป็นฮีโร่ที่ Fnatic เล่นมาก่อนหน้านี้ 2 เกม มาถึงการแบนตัวสุดท้ายครับ จากทั้งสองฝั่งนะครับ TNC ครับเลือกแบนมาในส่วนของ Pugna
5 seconds
Faceless Void ครับ แล้วก็ Timbersaw ครับ และ Fnatic ครับแบนเป็นในส่วนของ Beastmaster ครับ แล้วก็ Gyrocopter ครับ ตัวสุดท้ายจากทั้งสองทีมจะมาถึงแล้วครับ ก็ Fnatic เนี่ยมาค่อนข้างชัวร์เลยครับ ทั้ง Nature Prophet และ Lycan ครับ โอออกลายชัดเจนเลยว่าดันแน่นอนครับ แล้วมี Elder Titan ในการ set skill หลับให้เพื่อนได้ด้วยครับ อีกทั้งออร่าของ Elder Titan เนี่ยบอกเลยว่าเจ็บแสบแสบซวงฮะ
10 seconds.
ส่วน TNC ครับออกมาเป็น Death Prophet Chen Tusk และ Underlord นะครับในตอนนี้ คงเอาแข็งเข้ามาสู้ครับ และเอา Underlord เข้ามาลด damage หน่อย แต่ว่า damage จาก TNC ผมไม่เห็นเลยนะตอนนี้ว่ามันจะพอจะฆ่า Fnatic ได้จริงๆแล้ว โอเคครับ ได้ทั้งสองฝั่งนี่เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ เริ่มเกมกันมาครับ อย่างที่บอกครับเอา Bristleback มายืนเป็นส่วนของ lane carry ครับ แล้วเอามาร์ชเนี่ยเชนเอามายืนช่วยเลนไปก่อนฮะ Death Prophet มาอยู่ในส่วนของเลนกลางครับ ได้ลุ้นแรกกันไป 2-2 แน่นอนครับจังหวะนี้ ดีเจเข้ามาไล่ทุบมาร์ชหน่อยได้ไปครึ่งหลอดนะ ส่วนแจ๊บกับเทเวอร์ทรีซาเวตเนี่ยก็เป็น 2 คนที่อยู่จับคู่เลนกันมาเลยฮะ ให้พี่น้องเลี้ยงกันไปครับ ในเลนนี้ฮะไล่ตีนิดหน่อยครับ เก็บไปก้อนเนื้อ Underlord ต้นเกมยังไม่มีอะไรมากเท่าไหร่อะยังสามารถตีต่อๆไปได้ ตรงนี้มาเดินไล่ตีกันก่อนนะ
A penny denied is a penny
lane phase ครับไม่มีปัญหาอะไรครับตอนนี้ ไล่ตีไปไล่ตีไป เดี๋ยวมันจะมีช่วงเวลาที่ Fnatic มาอยู่ด้วยกันนะและบอกเลยว่าปั่นป่วนจัด ไปฮะตรงนี้กลับมาอยู่ในเลนของตัวเองก็ตีนิดหน่อยตีนิดหน่อย Ice Shard ขวางไว้ฮะแต่ว่ามันไม่มี damage อะไรแล้วจะโดนเองแน่นอนเอลกิน Snapfire สวนกลับไปแล้วกลายเป็น first blood ของเทเวนทีซาเวทฮะ อะไรวะแจ๊บติ๊บสักหน่อยเลยฮะ มามั่วๆเลยครับ Ice Shard ใส่ให้เพื่อนเข้าไปตี และ damage เพียบเลยครับจากแจ๊บ ทั้งปืนลูกซองฮะแล้วก็ Snapfire Cookie ฮะ
Never refuse gold given.
จังหวะมึนๆนะ เห็นเพื่อนเอาก็เอาด้วยตายเลยครับ ตรงนี้ครับแจ๊บจะไปเก็บบอตี้รูนหรือเปล่าครับอีก4วินาทีกด Snapfire Cookie ใส่บึกเข้าให้ Snowball หลบไปได้แต่ว่า กลายเป็นตัสเก็บเข้าไปได้ครับจังหวะสวยกว่าครับรอบนี้ทีมซะเดินไล่ตีครับเปิด tag team ไปแล้วฮะ ติ๊บคืนแจ๊บไป1ทีครับ มาร์ชครับไปคุมเจ้า creep ตัวนี้มาครับ ออกเกอร์ฟอร์สเมดครับแล้วเอามาเสก Ice Armor ให้ฮะ เสริมความถึกเพิ่มความหนืด อยู่ในเลนกลางแบบนี้ครับ Dead Prophet วางปล่อยร่างแยกครับแอสตาของเอเธอร์ไททันใครเข้ามาดูดมาดูดดูดอาเมลแบบไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปครับ แจ๊บไหลเข้ามาแต่ไม่ทันเห็นว่าตัสอยู่ตรงนี้ปล่อย Fire Snap Cookie ออกไปเอาตัวรอดยังไงครับ Ice Shard เข้ามาจากทีมเขายิงลูกซองขวางไว้แล้วดูดอมแล้วดูดดูดตีตีตีแล้วหนีเลยครับทีม โอ้โดนไหลเข้ามาแบบนี้แจ๊บเอาตัวรอดยากครับแล้วปล่อย Snap Cookie ของตัวเองไปแล้วเรียบร้อยอะเอาตัวรอดไม่ได้เลยครับงานนี้
Dire's courier.
ไหลเข้ามาครับดีเจปล่อยแอสตาไว้ครับพยายามจะไปให้โดน creep ทุกตัวเพิ่ม damage ของตัวเองครับแต่ว่ายังไม่มี stun นะเอลเดอร์ไททัน มูนครับอยู่ในส่วนของเลนกลางตอนนี้มัดรวมกันมาค่อนข้างเยอะครับ TNC Dead Prophet มี ulti ครับเพิ่ม mana แค่นิดเดียวมีแน่นอนไหลเข้ามา3ตัวแบบนี้อาจจะมีการ gank มาจาก Nature Prophet แล้ว warp ลงข้างหลังเปิด Flame Guard เข้ามาแบบนี้เคลียร์ creep เคลียร์ creep Searing Chain เปิด Snap Fire Cookie เปิด ulti มาจาก Dead Prophet แล้วเข้ามาช่วยสวยงามจากตาเซน Snowball เลเมเนนหลบไปได้ครับมูนบอกไม่โดนอะไรไม่โดนอะไรตรงนี้ไฟมันร้อนไฟอันตรายมูนบอกเผาไม่ได้ตายให้หมดนะ เขาหนียังรอดไปได้ครับทีม
Dire's middle tower is under pressure.
ได้คืนมา2 ตัวครับ Fnatic score kill นำเลยครับ3-1โอ้มัดรวมกันมา4เลยครับโดยความดีของ Nature Prophet ครับบอกแล้วเติมแก๊งเมื่อไหร่ก็ได้ฮะ ฮีโร่ตัวนี้ เพิ่ม damage ให้เพื่อนครับ มี ulti แล้วด้วยครับ Nature Prophet ครับ deny creep ของตัวเองครับและ deny creep ไม่ได้ deny creep ตีไกลครับมาตีไว้ตีไว้รถเกาะอ้อมมาดีเจจังหวะนี้ไปได้คลิปอะไรมาเยอะแน่นอนใส่ไว้ ulti เข้ามาเต็มหน้าเต็มหลังเข้ามาสวยอะไรแกบิพยายามจะวิ่งเข้าในป่ากดลูกซองตามมาติดและเสก summon creep ขึ้นมาไม่รอดครับ หลงทางในป่าครับแกบิแล้วตายลงไปครับในถิ่นของ3ไอซ์ น่าจะออกในส่วนของ Spirit Vessel แน่นอนแล้วผมดูจากทรงเป็น meta ของช่วงนี้ครับ แล้วกดแปลงร่างมาจากทวิทีซาเวตมีก๊อปไหมมีน้องหมามีทุกอย่างเลยไล่ตาม หมามันกัด เอกชัยศรีวิชัยหมากัดหมากัดหมากัด เออแล้วขวางขวาง น้องทรีเดินไปครับไฟฟันคลิขึ้นนิดหน่อย snowball ออกมาพยายามจะกลิ้งกลิ้งกลิ้งใส่ creep ตีเรียบร้อยครับ อย่าปล่อยให้หมามันกัดขานะฮะ5-1ครับ Fnatic ไหล score kill ไปเรื่อยๆครับ และเนี่ยเป็นการมัดรวมที่ผมบอกครับ กองทัพ summon แบบว่า ปั่นป่วน ปั่นป่วนแน่นอนแล้ว Broom Handle ครับ drop มาครับเรทีซาเวจ ของไม่ต้องมีเลยมากครับ Necronomicon เวล3เท่านั้นแหละฮะบ้านระเบิดระเบ้อเลยฮะ Snap Cookie มาครับ เดินห่างระยะมาครับ มาดู rune นะ10นาที แล้วดอกมาเป็น rune Invisibility ครับ10นาทีครับผ่านไปนะการเงินยังคงเสมอกันอยู่ครับ แต่ว่า Fnatic score kill นำมา 5-1ฮะแล้วของกำลังมาเรื่อยๆครับ ถ้าของมาเมื่อไหร่เนี่ย Fnatic สามารถมัดรวม fight กันได้เลยทันทีฮะ รอมี ulti ครับ แปลงร่างเป็นหมาป่าครับจากไลแคนโอ้โหเท่านั้นละยับเลยฮะ fight แต่ละ fight 10 นาทีผ่านไปครับในตอนนี้ score kill 5-1ครับ การเงินเป็นไลแคนนำขึ้นมาเล็กน้อยฮะ ยังอยู่ในส่วนของเล่นบนครับ เททีซาเวตครับ ไก่จะได้แปลงร่างเป็นหมาป่าอีกหนึ่งรอบครับ ขึ้นพระจันทร์เต็มดวงครับเททีซาเวตแปลงร่างเป็นหมาป่า แล้วก็ไล่กัดไปทั่วตรงนี้เปิด ulti มาครับจากเดดโพเฟตพยายามจะมาถ่ายป้อมกลางด้วยพร้อมที่มีรถเข้ามาด้วยฮะ
Radiant fortified their structures.
แกบบิดไล่ตีไล่ตี
Hero.
ไล่ตีแล้วยึกยักยึกยักเข้ามา Searing Chains ด้านหลังครับ ตรงนี้ไลแคน warp กลับมาแล้วด้วย อีกแป๊บเดียวครับ แล้ว Necronomicon เวล3มาแล้วก๊อปไม้ก๊อปไม้บอยแบนด์แปลงร่างแล้วหมาป่าคืนพระจันทร์หมาหอนมาไล่ตีแบบนี้เปิดแกน warp มาจากเคพีเสียเดดโปรเฟตแน่ๆครับหนึ่งตัวมาแล้วครับ เสีย damage มากเกินไปพยายามจะหนีและรอดไปได้หมดครับมิสเตอร์ซูรู
Middle tower is drowning. Dire structures are fortified.
โอ้แป๊บเดียวเท่านั้นนะ เสีย ulti ฟรีๆไปอีกแล้วครับเดดโปรเฟสไม่ได้ tower ด้วยครับ เนี่ยกระบวนการกำไม้เอาแล้วมาติด Searing Chains ไว้ก่อนครับ มาชแวบชแวบชแวบวางสเลดเอาไปแล้วออกมาได้อีกทีนึงครับ มูนโอสนาไฟคุกกี้สวยงามเลยก็แจ๊บจะเดินไล่ตามหรือเปล่า แต่แกบบีหลังแข็งฮะไม่ตามไม่ตามไม่มี skill อะไรเลยครับ Fnatic ได้มา7-1ครับ2 kill ผ่านไปครับเมื่อกี้ เกือบจะตายเหมือนกันครับมูน ดูถูกไม่ได้ครับ Pit of Malice ครับของ Underlord ฮะแล้วก็การวาง Firestorm ฮะ ฝนดาวตกครับ เกือบตายฮะแต่ว่ายากครับในการที่จะเอากรงขังแค่นั้นมาจับ Ember Spirit นะ 7-1 เลยครับแล้วการเงินของน้องทรีเทเวนตี้ทรีซาเวทเนี่ยก็ไหลไปเรื่อยๆฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับเลเวล9แล้วด้วยฮะ จะเลเวล10อะไรจะ stack creep เพิ่งจะนึกขึ้นได้ฮะ ฟาร์มครับ3ไอครับแต่จะออกมาเป็น Orchid Malevolence ครับ โอ้แล้วยืนเลนคนเดียวสบายๆ3เกมเลยฮะไม่นับเกม ต้องบอกว่า2เกมเนี่ยเกมแรกกับเกมนี้ เพราะว่าเกมที่เป็น Timbersaw เนี่ยเละเทะเลยครับ3ไม้ มีการ warp ลงมาเอาเลนล่างโอ้และ Death Prophet อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะไม่ควรครับ Snap Cookie ออกไปแล้วหมาไล่กัดไล่กัดก็ไม้ก็ไล่ตีหมาไล่กัดพยายามจะมาดูดเลือดดูดเลือดแจบไว้แต่ระยะห่างกันไปเลยเกินข้างหลัง snowball ไปมั่วมาแล้วมั่วมั่วแล้วถุย ulti ใส่เลยครับแจ๊บเดินเข้ามาใกล้นี้แต่ว่า damage มันเผา Firestorm ลงมา Ice Shard แล้วมันโดนเต็มๆตีไม่ได้เอาแล้วโดนล้อมขนาดนี้แจ๊บบอกกูปล่อยเมาส์ก็ได้ฮะ8-2ครับ score kill ได้คืนมาบ้างครับ TNC แต่ว่า แลกกับ mid lane ค่อน
Dire's middle tower is under pressure.
ข้างคุ้มครับแล้วตรงนี้มาดันป้อมเลยฮะ Fnatic ครับ3ไอเช่น กันครับ
Dire's middle tower is under attack.
ได้
Dire's middle tower has fallen.
tower ไป แล้วก็โอ้โหไหล creep ครับ ใกล้จะได้ Orchid Malevolence ซะด้วยฮะคาถาใบ
A dominating performance.
Dire's bottom tower is under attack.
มาเกือกคู่ครับ23 Savage ครับไล่กัดเชนไปได้สบายสบายครับแปลงร่างอ่ะแล้วมาเจอแบบนี้ทางตันเอานี่มันสเดทเอ็นนี่หว่าโอ้โหวาง Ice Shard ฆ่าตัวเองฮะ ขวางมาเลยฮะไล่ตีไล่ตีหมากัดหมากัดหน่อยกัดหน่อยแล้วเปิด Magic Stick ฮะรอดไปครับตัส ไหลแค้นครับพอมี Necronomicon ครับก็ลุยเกมฟาร์มครับเรียกออกมาเรื่อยๆเลย มาช่วยในการฟาร์มต่อครับ
Have the spyglass at hand.
สามารถเคลียร์ ward เคลียร์ sentry ได้ด้วยฮะ แล้วเหมือนว่าเจอเคลียร์วอร์ดได้ฮะ เห็นแล้วครับว่าเขาไหลมาครับอกกองทัพบอยแบนด์ ยังคงฟาร์มอยู่ครับ15นาทีกำลังจะมาถึง
Dire's top tower is about to take the plunge.
ฮะ ตรงนี้แจ๊บครับมาเยือนน่าจะ trade level ตรงกลางฮะ15นาทีครับ rune ออกครับ TNC เก็บไปแล้ว2อัน3ไอครับน่าจะใกล้แล้วใกล้แล้วดอกเป็นอิมคลอครับโอตีแรงด้วยครับเนเจอร์โปรเพสฮะ เนี่ยยังคงมัดรวมกันอยู่ครับ TNC ไปฮะ เข้ามาวาง creep spray ครับพยายามจะเคลียร์ creep wave นี้ให้หมดครับรวมทั้งรถคันนี้ด้วยฮะ เข้ามายืนเดียวโดดคนนี้โดนล้อมมา3มา4ตัวเลยนะครับ Bristleback แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับไหลเข้า Roshan เลยครับ Fnatic เยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินแล้วแล้วตรงนี้ออก Medallion of Courage ครับมาลดเกาะไว้ครับ Roshan โดนครับแล้วหมาป่ารอวันหอนแล้วครับได้ Aegis แบบนี้ให้สามไอลงมาช่วยได้เช่นกันครับ ช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตี มูนมาด้วยเหมือนกันครับ ถือ Essence Ring ครับ Ember Spirit เดี๋ยวคงไล่ดันป้อมแล้วครับ ดอกมาแล้วครับ Aegis of Immortal ครับ16นาทีครับ
Time to move.
สำหรับ Roshan ตัวแรกนะ แต่ได้ Vessel มาในช่วงนาทีนี้บอกเลยว่าคุ้มจัดครับ Bristleback ไม่ใช่ฮีโร่ที่น่ากลัวเลยครับพอมีไอเทมชิ้นนี้ฮะตั้งแต่โดน buff ขึ้นไปครับ ก็ฮีโร่ที่อยู่ในระยะครับจะโดนลดเปอร์เซ็นต์ Healing และ HP Regeneration นะ ไป 35% เลยเข้ามาใบแล้ว snowball วางเลยมาเน้นไว้หรือเปล่าวางไว้ครับสามารถกลับได้กันโดน root มาแต่เมื่อมี Aegis ไม่ได้กลัวเท่าไหร่เข้ามาช่วยข้างหลังครับแจ๊บเปิดแกน warp มิสเตอร์ซูลูเคพีพยายามจะมาช่วยเดดโปรเฟตและตรงเนี้ยหมาโดนไล่ตีไล่ตีแล้วทุบกับบานแหกไปแล้ว killing spree ครับจากดีเจ มายังรอเลยครับตายไป2ตัวครับ TNC damage ไม่พอจะเก็บ Ember ครับช้าเกินไปฮะ อีกครั้งเมื่อกี้วาง Remnant ไว้ด้วยครับ เกือบจะได้นะครับได้ยินเสียงแปลงร่างมาจากเทวทีซาเวทแล้ว warp ลงมาโอ้โหเยอะเลยเกินยกตัวเองขึ้นไปก่อนอูเซปเตอร์แล้วตีตีตีฝนดาวตกทำอะไรแก๊งหมาป่าไม่ได้ครับแล้วมาต่อเลยต่อเลยเข้าไปซาเวทจัดมูนบอกมาดิมาดิมาต่อเลยพอก่อนพอเพื่อนบอกพอแป๊บพอแป๊บ โอ้โหได้ทีแล้วเอาใหญ่ครับ13-2ครับ
Won't last long.
หยุดไม่อยู่เลยครับ Fnatic แล้วไปคุม creep Centaur มาด้วยครับคุมได้ดีครับซาเวต
Is about to flounder.
แล้วไปโดนถุยขี้มูกถุยขี้มูกกด Essence Ring ไป กลับบ้านไปเติมเลือดได้ครับมูน
Dire's bottom tower
ยังคงถือ Aegis อยู่ครับข้างล่างครับ3 ไอซ์เก็บ
couldn't withstand the tide.
tower ไปได้อะ กับกองทัพ Treant Protector ของเขาอะ
Dire's bottom tower
ไป ฮะ
is about to flounder.
ได้เป็นในส่วนของคาถาใบแล้วด้วยครับ Orchid Malevolence ครับ Flame Guard ครับมูน เคลียร์ creep ฮะ เดี๋ยวออกมาเป็น BKB เนี่ยเพื่อกันโดนใบครับเอมเบอร์ ไหลเข้ามามี smoke ถ้าโดนแล้วยกตัวเองขึ้นไปก็แล้วมันผิดจังหวะกันเองแน่นอนครับแบบนี้ อะไรกันครับเนี่ยแล้วกดไปเลยไม่แน่รอดไปแล้วแต่ Aegis แตกแล้วครับเอมเบอร์วาวเข้ามาได้สวยงามเลยครับดีเจวาร์ปเปิดแกนวาร์ป3ไอมาไล่ข้ามมาชไปก่อน damage เข้ามาเติมเข้ามาเติมแล้วป๋าไม่ทันครับมิสเตอร์ซูลูแกนวาร์ปเหมือนจะพังเข้ามาฆ่าเดดพอเพตต่อได้มา3ตัวแรก1ครับไม่คุ้มแล้วก็ TNC และโดนล้อมโดนล้อมปล่อยเมาส์ด้วยครับบิสเซนแบ็ก triple kill จากดีเจ Unstoppable 17-3 ครับโอ้แล้วเมื่อกี้เป็นจังหวะที่ไม่สวยงามเลยครับ เดี๋ยวย้อนให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะฮะจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ เอมเบอร์ซิบิทครับอยู่คนเดียวฮะ เข้ามาเนี่ยครับจังหวะจะเอาฮะแต่ว่าเนี่ย snowball ไปแล้วมันผิดจังหวะกันหมดเลยฮะ ก็เป็นอย่างที่เห็นครับ แล้วก็ไล่คาได้กันยับยับแล้วตรงนี้ไหลป้อมเข้ามาต่อครับสำหรับ Fnatic ฮะ มี Aegis มีทุกอย่างครับ ไหลได้ยาวๆครับ
Dire's middle tower is drowning.
เนโคเดมิคอนครับหมดไปแล้วครับเวลายังติด cooldown อยู่ครับไลแคน ต่อกอคิวตอนนี้อยู่ที่ 17-3 อะ
Dire's middle tower.
ค่อนข้างจะห่างชั้นกันมากครับในแมตช์นี้ครับเงินนำของ Fnatic อยู่ที่ 9K ครับ ไปครับ ตรงนี้ครับเกิดเป็นรู double damage ครับ ยังคงไหลฟาร์มได้เรื่อยๆครับสำหรับไลแคนนะครับไม่ปล่อยให้ตัวเองว่างครับไม่ต้องยืนดูอะไรมากมายฮะ ไลแคน ไปแล้วเข้ามา Searing Chains ใส่มาร์ชแบบนี้วางลงมา stun ต่อเรียบร้อยครับ มาร์ช เปราะบางเหลือเกินนะ <laughs> ต้องบอกว่าไง ไม่ใช่ขนมกรุบกรอบ ตามาร์ชรสชาติเชน
The seeds of fortune.
หลายป้อมครับ tower ตรงนี้ครับ tier 2ของ top lane นะ ไป สบายสบายครับกองทัพ summon โอ้โหแล้วมีทั้งรถมีทั้งอะไรพังไปหมด และตรงนี้ ตั้งประตูเหรอฮะสามไอซ์ สามไอซ์ ตั้งใจแหละผมดูจากทรงอะตั้งใจแหละ ตั้งใจแหละ ใช่ไหมล่ะ หันหน้าออกกันแบบนี้ไม่รู้ว่าทำไมครับสามไอซ์ เข้ามาวาง Hoop Storm ไว้แต่หลับไม่โดนครับทวิตที่ซาเวตไล่กัดไล่กัดเปิดหมาหอนครับ ไม่มีอะไรครับเปิด ulti ตรงนี้ขู่ๆกันเฉยๆ
Gold for me.
ก็พยายามหาช่องทางการฟาร์มครับ แต่ว่าการเงินตอนนี้ 3 ตัวหลักของ Fnatic เนี่ยนำไปที่เรียบร้อยครับ และค่อนข้างจะห่างจากตัวแรกที่เป็นบิสเซนแบ็กจาก TNC อะ มีมาไล่ตรงนี้นิดหน่อยไม่มีปัญหาอะไรครับ ทุกครั้งที่เนโคมิคอนนะครับเนโคโนมิคอนเนี่ย โหมด cooldown นะครับไรแคนจะเปิดมาทุกครั้งครับ เพื่อมาช่วยในการ boost ฟาร์มได้อะออร่าจากเจ้าคู่นี้ครับเนี่ยฮะ Move Speed Attack Speed โอ้โห ยังไงก็ยังดีๆเลยฮะ ตรงนี้เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยครับ แจ๊บเข้ามา body block body block โดนไล่ตีออกมาแล้วไล่ยิงไล่ยิงแล้วดูดเลื่อนมาตรงนี้ครับ ยกขึ้นไปโอ scepter ไปก่อน warp ออกและ Sleight of Fist Sealing Chain ไว้โดน wave ไป2ทีครับ แบบนี้ตายแน่นอน และเลมเนตออกไปได้ครับมูน เสียไป2ตัวครับ Fnatic เข้ามา Sealing Chain ไว้กดกันบ้านครับโอแล้วไหลมาครบเลยครับมาร์ช
Dire's bottom tower
TNC
Radiant's middle tower has fallen. Dire's top tower is under attack.
18-5ครับ แล้วตอนนี้ผมว่าไลแคนเขาพร้อมมากๆเลยคือ BKB ไม่ต้องครับ เดี๋ยวออกเป็น Assault Cuirass ครับ เป็นออร่าเพื่อนได้อีกฮะ ตามไอก็สามารถฟาร์มไปได้เรื่อยๆเหมือนกันครับว้าไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีครับ อยู่ในตำแหน่งที่ควรตอนที่ทีมต้องการก็เพียงพอฮะ กด Wind Walk ออกมาครับ โอ้แล้วเจอเยอะ เจอเยอะไม่สนใจด้วยครับ วาง sprout ไว้กดใบออกมา ต้องพอก่อนนะแล้วเปิดแกน warp แบบเปล่าๆเลยครับ TNC อ้าวมั่วมั่วเลยฮะอันเดอร์ลอดกลับบ้านมาคนเดียวฮะเหงาเหงา ไปครับเนเจอร์โบเพตฮะ ดันอยู่ในเลนต่อไปครับ เอา creep ของตัวเองไปชนฮะแล้วก็เอา creep ชุดหนึ่ง3ตัวไป vision ก่อนเลยฮะ ไหลเข้ามาครับจาก Fnatic ครับแล้วกด smoke มาด้วยเจอตรงนี้แล้วโอ้กด Searing Chain วาง Hoop Stomp โดนทุกอย่างโดนใบด้วยแล้วไม่รอดครับบิสเซนแบ็ก
Make a fine human.
หลังแข็งกลายเป็นหลังกรอบไปเลยฮะ เยอะเกินไปครับและเนโคโนมิคอนจะมาไล่กัดมา stun ผิดจังหวะไปหน่อยครับโดนแย่ง creep ไปเลยครับเดวิดทรีซาเวจ
Dire's courier
วิ่งวิ่งวิ่งหมาใส่เกียร์หมาใส่เกียร์หมา
Dire's bottom tower.
อ้าวไม่ได้โดนแย่งเนี่ย แล้วเมื่อกี้เขาไปคุม creep ตัวไหนมาวะ
Tower has fallen.
<laughs> เชน ไปคุม creep ตัวไหนมาวะ นี่มันของไลแคน น่าจะคุมน้องหมาไปไหมก็ยังอยู่นี่2ตัว ไปครับไหลต่อเลยตรงนี้ warp มาไม่มีอะไรครับโอ้และช้าไปหน่อยครับแจ๊บผมว่าสับไอมองหน้าแน่นอนงานนี้บอกให้ช้าจังอะแจ๊บ It's okay It's okay man 25 นาทีครับ score kill 19-5 ครับแล้วไหลเข้าโรชานตัวที่2ครับ รู้แหละครับ TNC ว่าเอาครับแต่ว่าจะไปอยู่ยังไงครับแล้วค่อนข้างจะไวเหลือเกินครับกับการปั๊ม damage ใส่โรชานแบบนี้ครับตัวที่2 Aegis ครับเป็น Lycan ถือนะฮะส่วนมูนครับเอมเบอร์สวิตถือในส่วนของชีตครับ warp ลงมาเอาโพสครับเอมเบอร์ เริ่มจะยึดพื้นที่เลยครับล้อมเข้ามากด smoke มาแบบนี้เจอตัวแล้วแปลงร่างเลยครับ drop เป็น Orb of Destruction เนี่ย เก็บไปหรือเปล่าครับฟิสแบ็กเก็บไปด้วยฮะ เริ่มยึดพื้นที่ครับวาง Necronomicon ตีไปเลยครับวอร์ดที่ปักไว้ sentry ไม่ต้องครับพี่มี Necro Aegis แบบนี้แปลงร่างได้แบบนี้อาจจะมีดันบ้านแน่นอนครับ Fnatic ละอามัดรวมมาฮะอยู่นิ่งอยู่ตอนนี้รอ creep wave ต่อไปมาเรียกออกมาเรียกออกมา ดันป้อมหน่อยไหมโอ้โหแล้วไปครับเห่าหอนเห่าหอนหน่อยเห่าหอน เห่าหอนไปโอ้แล้วโดนหนืดไว้โดนหนืดไว้วาง Hoof Stomp หลับฮะ ไหลขึ้นข้างบนเหมือนเจอใคร
Spread thrice.
ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ เหมือนว่าเดินมาเจอแล้วไม่รอดครับตัด20-5ฮะ อ้าวและแจ๊บมั่วเลยครับปล่อยคุกกี้ เดี๋ยวจะออกไปเป็น Mekansm ครับเสริมลาย จะบอกไงเสริมลายความเข้มแข็งของ Fnatic ฮะมี heal ด้วยครับทำให้พวก summon creep ทั้งหลายเนี่ย
Bring down Radiant's top tower.
เก่ง ฮะ เรียกกอบไม้มาอีกแล้วครับ Necronomicon ครับ ทุกครั้งที่ cooldown เสร็จเรียกทันทีครับไม่จำเป็นต้องปล่อยค้างไว้ฮะ เรียกมันเลยครับ เพราะอย่างหนึ่งคือ Lycan เป็นตัวที่ไม่ต้องออกรองเท้านะเรียก Necro มาก็คือบวกเปอร์เซ็นต์การวิ่งครับวิ่งเร็วขึ้น เอา creep หนีออกมาครับแล้วแกบบิมาทำอะไรเอ่ยปล่อยขี้มูกไว้ โดนหนืดครับ โอ้ไหลเข้า tower แบบนี้ชิวๆเลยเหรอ ไปไหลเข้าไปเลยเหรอ ไหลเข้าไปเลยเหรอไปแล้วน้องหมาเห่าหอนเห่าหอนแบบนี้แล้วโอ้เสียไปครับ creep แดง Ice Shard ครับเก็บ Necronomicon ไปได้ฮะ ไปโอ้ยแล้วเข้ามา Hoofstomp ไว้ไม่มีอะไรเลยครับ ตีตีแล้วลด armor ครับจาก Medallion of Courage อ่ะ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 20-5ครับตรงนี้ Fnatic 3 Ice ออกได้ Nullifier มาแล้วครับ เห่าหอนอีกแล้วนะ เทดิทรีซาเวช ตรงนี้มายึดเอาโพสไว้ก่อนครับแล้วลงทุกอย่างไว้อันตีสปิตเตอร์โอ้ไล่ตีวางวางวางไปดิไปดิวิชั่นแบ็กบอกไม่ไหวแล้วโว้ย มี buyback อยู่ครับ BKB มาจากเอมเบอร์สปิริตครับเอาตัวเองไม่รอดครับไลแคน ตายไปก่อนครับเสียเอจิสยังไม่ได้ buyback มาครับแล้วกด Silence มาไลแคนบอกเอาตัวรอดไม่ได้ครับไม่มี BKB อยู่ใน Ice Shard ติดขวางขนาดนี้และดีเจ set up ที่สวยงามไหลเข้ามาเลยมันแน่นเข้าไปตีทุกอย่าง snowball ช่วยได้แต่ว่าเลือดเหลือน้อยเหลือเกิน double kill มูนและกลายเป็น team wipe ครับผม TNC โอ้แล้วมี buyback จะกันบ้านหรือเปล่าครับ GG เลยครับ TNC โอ้ แล้วเกมนี้ครับ ส่งผลให้ Fnatic ชนะในรายการ BTS Pro Series Southeast Asia ครับผมด้วยสกอร์ 3-0 เลยครับ Best of Five เก็บชัยชนะได้สวยงามทุกเกมเลยครับ โอ้โห ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับทีม Fnatic ครับ ที่เก็บชัยชนะในรอบของ Grand Final ไปได้อย่างสวยงามครับ ด้วยสกอร์ 3-0 เลยครับ ในรายการของ Beyondthesummit Pro Series Southeast Asia ครับ เป็นแชมเปี้ยนครับ ได้รับเงินรางวัลไปหน่อๆ21,000 ดอลลาร์สหรัฐครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมการพากย์ของผมในการแข่งขันคู่นี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าชื่นชอบนะครับ ฝากกดติดตามเพจ Zila นะครับ ZILA ชื่อเดียวกับช่อง Channel YouTube นี้เลยนะครับ กด follow YouTube ไว้ก็ได้ หรือว่าจะกด follow page ไว้ก็ได้ ยังไงเดี๋ยวผมกดลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมครับ Zila ครับ แล้วเจอกันครับผม